ขนาดน้ำจืดยังมีตัวนะครับนี่ครับ อย่างนี้ไม่อดครับมาดัก เดี๋ยว ผมก็ลืมบอกไปนะครับคลองนี้นะครับเผื่อ FC เข้ามาดูใหม่ คลองนี้ที่เราดำกุ้งเพิ่งลงไปเร็วๆนี่นะครับ ไม่แน่ใจว่า EP ไหนละ แล้วก็ดักปูกับของนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าน้ำเค็มดันเต็มตัวนะครับโอ้โหทั้งปลาชงปลาช่อนนะครับปลาคอ ปลาดุก มันจะขึ้นมาคลองนี้นะครับเต็มเลยนะครับ แต่เตือนตอนนี้มันเป็นน้ำจืดเป็นหน้าฝน น้ำจืดมันลงไปน้ำเค็มมันถอยไปไกลนะปลามก็ลงไปไกล มาครับเหลือลูกเดียว ลูกเดียวนะครับ ลูกสุดท้ายของ รอบนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวหรือเปล่า อยากรู้มันต้องลองครับ ถ้ามันสงสัยแล้วไม่ลองมันก็คาใจอยู่อย่างนั้นแหละ ลูกสุดท้ายแฟนสวย มันก็จะหายข้องใจนะครับมีความมีตัวไม่มี โอเคนะครับ เราไปเจออันนี้เราก็ดัก รอบหมดละทั้งหมด10 ลูก เรามาเจอกันพรุ่งนี้เลยตอนกู้ตอนเช้าประมาณ 5:30 ตอนนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอ้วนคน ทำกินนะครับวันนี้ เรามากู้ปูกันหลังจากเมื่อวาน ที่เรามาดักทิ้งไว้ เราไปดูนะครับ จะมีตัวไหม ไปรับชมกันเลย มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนที่มาดักตอนเย็นนะครับ น้ำน้อยนะครับเดินได้เลย แต่ตอนนี้ตอนเช้านะครับ ประมาณเกือบ 6 โมงอะ ต้องรีบมากู้ครับแล้วก็ต้องรีบไปทำงาน นี่น้ำเยอะนะครับที่เรามัดไว้เราจะกู้หมดหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ มีนะครับหนึ่งตัว ลูกแรกกระโดดแล้วนะครับ ขนาดน้ำจืดยังมีตัวนะครับนี่ครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราเอาเหยื่อมาใส่ใหม่เนาะ เพราะตอนนี้ต้องรีบกู้และรีบกลับไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะครับ มาครับถึงอีกหนึ่งลูกละ ลูกนี้ก็มีตัวนะครับ เหมือนจะหมานะครับสองลูกมีตัวสองลูกเลย ดักเหมือนจะไม่มีตัวนะครับ หลังจาก FC ขอมาหลายครั้งแล้วนะครับทำคลิปดักปูให้ดูหน่อย ก็เลยได้โอกาสมาทำให้ดูนะครับ ของเกิดก็ไม่ได้เตรียมมาใส่นะครับมีแต่กระสอบมาที่ใส่รอบมาเมื่อวาน กะมาดูเฉยครับกะว่าไม่มีตัวด้วย ส่วนรอบนี้เราก็ยังไม่เก็บนะเดี๋ยวเราเย็นๆเราเอาเหยื่อมาใส่ โอเคครับไปลุ้นกันต่อ โอ้ยไม้เลยนะครับ มาลุ้นกันเนาะลูกนี้มีตัวไหม คือน้ำมันเยอะ ตอนที่เราดักแล้วเรามัดไปต่ำไปหน่อยนึง เริ่มค่อนข้างมันจะจมหายากหน่อยนึง โอ้ รอบนี้2ตัวนะครับ เห็นไหมเอ่ย แจ๋วแจ๋ว หลังจากไม่ได้กินปูมานานนะครับ วันนี้เราได้กินปูกันแน่ๆแล้ว ทะเลทะเล น้ำจมไปโน่นเลย อึ๊บ โอ้ย ลูกนี้มีตัวนะครับแต่ตัวเล็กลูกปู <laughs> เล็กเกิน ปล่อยนะ เอา ลูกนี้ไม่มีตัวครับ เหยื่อหมด เอ๊ะออกได้ไงเนาะ อ๋อนี่ครับ ขาดนะครับรูเบลเลอร์เลย นี่ครับขาด โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมตอนเย็นนะ มาครับลูกที่6ถึงละ นานๆมาดักที่ปูกล้ามหน่อยเถอะ โอ้เบานักวะโอ้หมด ได้หนึ่งตัวนะครับ แก้ว ถือว่ามีตัวนะ อย่างนี้ไม่อดครับมาดัก แต่กับข้าวสบายอย่างนี้ ไปลุ้นกันต่อเลย ถึงอีกลูกละ มาลุ้นกัน ชุบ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  โอ้ มันมีตัวกินนะแต่ไม่มีตัว แปลกจัง ขาดตรงไหนขาดเลย 5 6 7ลูกที่7นะครับ นะครับถึงลูกที่8แล้ว ลุ้นกันนะครับ มีตัวนะครับมีตัว ได้กับข้าวมื้อใหญ่ๆสบายนะครับ ลุ้นนะครับ แนว หนึ่งตัวนะครับ แต่ตัวเล็กไปหน่อย ปล่อยก่อนนะครับขออนุญาตปล่อย ยังอยู่ครับโยนต่อ จะมองเห็นไหมเนี่ย เจ้าประคุณปุญช่องเอ๋ยอยู่ไหนซะ สูอยู่ซ้ายส่งเสียงหน่อย นั่นนะแมงมุม แมงมุม แมงมุม แมงมุมขยุ่มหัวใจ โอ้ยสองตัวนะครับสองตัว แจ๋วเลยสองตัวเนาะ แก้วแก้วแก้ว ทำงานได้ดีมากลูกพ่อ เดี๋ยวเย็นนี้พ่อเอาเหยื่อมาใส่ให้ใหม่ แล้วทำงานอย่างนี้นะจ๊ะ Thank you น่าจะเหลืออีก3ลูกหมดนะครับเพราะผมลงไว้10กว่าลูกหน่อยๆ <coughs> แต่เย็นนี้ ถ้าเสร็จงานเร็ว เราเลิกงานตรงเวลานะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มกัน ถ้าเราเลิกงานสาย ก็เอาเหยื่อมาใส่อย่างเดียวนะ เพราะมันจะมาถ่ายไม่ได้ไม่มีแสง หรืออาจจะมาลงแต่ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ จะมาถ่ายตอนกู้เลย โอ้เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เรื่องนี้ อยู่เหมือนเดิมนะฟางอยู่เหมือนเดิมเลย ไม่ work เลย ตรงนี้ สูไม่ทำงานเลยสู ผมหาทุ่นไม่เจอทุ่นอยู่ไหน อีก2ลูกทุ่นอยู่ไหนครับ เจอละ1ลูก สูมีตัวบอสู หมาหน่อยแล้วหมาหน่อยแล้ว โอ้ มีนะครับ แต่มันกระติ้วเดียว ปล่อยนะ เอา สัญญาณดีนะครับยังมีเชื้อยังมีลูกปูเยอะอยู่ แสดงว่าปูโตก็น่าจะเหลือเยอะ คิดไม่ถึงนะครับว่าน้ำจืดขนาดนี้ยังจะมีตัวอยู่ แล้วก็ไม่เคยมาดักเลยนะครับตอนหน้าน้ำจืดแบบนี้ แต่ถ้าดักมาก็ต้องคอยเนี่ยมัดกับกิ่งไม้อย่างเงี้ย ถ้าไม่มัดนะครับไม่งั้นฝนตกมานี่บันเทิงครับหลอบนี่หายเกลี้ยงเพราะน้ำป่ามันลงแรง น่าจะลูกสุดท้ายอยู่ตรงนี้ เห็นทุ่นละ ผมยังหาสายไม่เจอ มาลุ้นกันนะลูกท้ายละจะหมานเลย ไม่หมาน โอ้ลูกท้ายได้ตัวนะครับสวยด้วย ตัวสวยเลย ภาพมันแวบๆยังไงไม่รู้ไม่เข้าใจแสงมันไม่ได้หรือยังไง หาเหลี่ยมก่อน ได้หรือยังเนาะโอเค นี่ก็มืดไปอีก แจ๋วนะลูกสุดท้ายสวย มาครับเก็บปู เพราะเราต้องด่วนไป เข้างาน มีตัวจ้ามีตัว ลงไปจ้าหนู ได้กี่ตัว ลูกแรก ลูกสอง อุ๊ยหนีบ ลูกสาม โอ้ยจำไม่ได้ละกี่ตัวไม่รู้ ก็ได้อยู่นะครับหลายตัวแต่มือใหญ่อยู่ เอาเป็นว่าผมต้องรีบด่วนกลับไปแต่งตัวเข้างานเนาะ เอาเป็นว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะในกระสอบว่ามันมีกี่ตัวแต่ก็ได้หลายตัวนะ งั้นผมก็ขอจบคลิปไปก่อนแค่นี้เนาะกับอ้วนคนทำกิน ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับเข้ามากระทืบไลค์หรือกระทืบ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ตัวเดียวใช่ไหม
สองตัว
เหลืออีก2ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวทั้งหมดนะครับรอ13ลูกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคครับผมต้องรีบไปทำงานก่อนละ